พี่น้องครับด้วยกันครัโลูเขาเลียบยตีอยู่จำเวยจำลอยคือเนาะเลี้ยนลงตัวใหญ่า,าตัวใหญ่เลี้ยนลงมาหาเขาเพราะเป็นพี่น้องเขารู้ดีให้ถึงนั่นตัวลงก็ด้วยกันคะลูเอาโล้ให้ตามเมืองเขาได้เลี้ยนเจ้าหน้นตัวใหญ่ๆลงเจ้าหน้นขนันนะเฮงพอมาอยู่จำกว,ดวนดมซูมีคขันเนาะอันไทยเขาดี้ห้องว่าตัวเงินตัวทองอันนั้นนะเลี้ยนหลงเลี้ยนเล่าด้วยกันลูเลี้ยนลงขึ้นมา ตูเมื่อไนเพิ่นว่ามกินเนื้อลิบปลาลิบชนิดของใจค่าใจค่ามันน้ำแข็งปันเมปาในเก่าค่ะเนาะเมปาในห้องห้องเสียนเสียนเพื่อควมจันมาได้มันสั่งเอาแกมราไทยไว้ในได้เพิ่นน้ำเต็มอยู่มือเนาะวาตูอันนี้เรียนขึ้นมาหามันไงพอตังเมืองเฮาเดคาเดคใกล้หันเรียนนั่นเรียนลาวเนี่ยเพิ่นเนาะ มปนเลี้ยนะมันกับจำไม่ยังไนะเนาะไปยังกินไข่นะไข่เลี้ยนหน่เนื้อเลี้ยนไข่เลี้ยนหนึ่งเป็นโซนกันเป็นโซงกันกินนั่นขนาดเนาะเพราะมันโตมือไหนได้เป็นกินโย่โต้ลุกอย่าว่าอย่าเนาะอันบางทีก็อันเปิ้นไทยมาชนะใหญ่ในความมีนะอันนี้ทั้งแค้นก่อนนั่นแหละเลียนขึ้นมานั in ่ยพอหันใหญ่เตี้ยวว่าเหย่ยบไในเสียต้าก็เพราะติดตกใจแว้เหยีขนาะเป็นเหงือกเราคารุนารุ่ยก่อนเราข้อเราไง เรียนงขึ้นมาทางได้ไม่เท่านั้นเราเต็มพออยู่หลีเน่จะ่เป็นกวนขามหลีให้นันคายโยละแลมแน,นไป